บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมจะแสดงพระสังฆคุณบทว่าอาหุเนยโยซึ่งนับว่าเป็นบทที่ห้านำสติปัฏฐานในบท พระสังฆคุณ นี้เมื่อได้แสดงบทที่หนึ่งสุปฏิปันโตภควโตสาวกสังโฆถึงบทที่สี่ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆแล้วก็ได้มีบท ต่อไปว่ายะดีดัง จัตตาริ ปุริสยุกานิคือ บุรุษสี่คู่อัฏฐปุริสบุคลานับรายบุคคลเป็นแปดเอสะภควโตสาวกสังโฆนี่หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงต่อ บทที่ห้าว่าอาหุเนยโยซึ่งแปลกันทั่วไปว่าเป็นผู้ควรมาบูชาตามศัพท์ของอาหุเนยโยนี้ประกอบด้วยอาหุนะคำมหุนะนั้นแปลว่าการให้การบูชาการบำบวงหรือเส้นสวงเป็นคำที่ใช้มาเก่าก่อนพุทธกาลเพราะพราหมณ์ได้มี พิธีบูชาบำบวงเส้นสวงเช่นบูชาไฟและการบูชาในที่นี้ก็คือการให้นั่นเองให้เชื้อแก่ไฟตามลัทธิเช่น ให้เชื้อที่เป็น หญ้าเป็นไม้แก่ไฟเป็นการบูชาไฟยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็ให้สัตว์เดรัจฉาน แก่ไฟหรือ อย่างแรงที่สุด ให้มนุษย์แก่ไฟคือเอาสัตว์ ใส่ไฟ ให้ไฟเผาไหม้เป็นการบูชาหรือเอามนุษย์ใส่ไฟ ให้ไฟเผาไหม้เป็นการบูชาเป็นการเผาทั้งเป็นทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ตามที่มีปรากฏเล่าอยู่ในตำนานต่างๆตั้งแต่เก่าก่อนพุทธกาลการบูชาดังกล่าวนี้ก็บูชาแก่เทพหรือสิ่งที่ นับถือบูชาด้วยความเกรงกลัวเพื่อให้เทพหรือสิ่งที่นับถือนั้นไม่ทำอันตรายคุ้มครองรักษาบูชาเพื่อ ลาภผลโดยตรงการให้เทพหรือสิ่งที่บูชานั้นอำนวยให้ได้ลาภผลต่างๆในครั้ง เก่าก่อนพุทธกาลก็ได้มีการให้ เป็นการบูชากันเช่นที่กล่าวมาและก็หมายถึงการ ให้เป็นการบูชาอย่างธรรมดาเช่น การให้แก่ผู้มีพระคุณเช่นมารดาบิดาครูบาอาจารย์ เป็นการบูชา คุณของท่านดังนี้ก็เป็นการบูชาและคำว่าอานั้นมาเป็นอาหุนะก็แปลว่าการให้โดยความเอื้อเฟื้อหรือการบูชาโดยความเอื้อเฟื้อและแปลอีกอย่างหนึ่งว่านำมาบูชาคือบุคคลหรือสิ่งที่รับบูชานั้นอยู่ในที่อยู่ของตนผู้ที่ต้องการบูชาก็นำเอาสิ่ง ที่จะบูชาเข้ามาสู่สำนัก ของท่านหรือของสิ่งนั้นมอบให้หรือบูชาตามที่เข้าใจว่าสิ่งที่บูชานั้นจะถึงแก่ ผู้ที่ต้องการบูชาคือถ้าเป็นไฟเคารพไฟ จะให้แก่ไฟก็คือว่า ก่อไฟให้ติดขึ้นแล้วก็เอาสิ่งนั้นใส่เข้าไปในไฟหรือถ้า จะใช้ไฟเป็นสื่อ เพื่อบูชาแก่เทพหรือสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาศัยใส่ไฟนั่นแหละเป็นสื่อปฏิบัติกันมา ตั้งแต่เก่าก่อนพุทธกาลดังนี้และเมื่อพระพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นในโลกพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ทรงเป็นอาหุเนยโยที่แปลว่าเป็นผู้ควรอาหุนะ คือเป็นผู้ควรให้ หรือบูชาโดยเอื้อเฟื้อเป็นควรนำมาเป็นผู้ควรนำมาบูชาหรือเป็นผู้ควรมาบูชาคือเมื่อพระพุทธเจ้าพระ สาวกสงฆ์ ประทับและอยู่ในที่ใดผู้มีศรัทธาประสาทะก็นำเอาอาหาร ผ้านุ่งห่มเป็นต้นมาสู่สำนัก ของพระองค์ ของท่าน และก็ ถวาย อาหารหรือผ้านุ่งห่มนั้นพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย พระพุทธสาวกทั้งหลายพระอริยสาวกทั้งหลายเป็นผู้ควร นำมาบูชาหรือนำมาให้ดังนี้แต่ว่าการที่นำมาบูชานั้น ไม่ได้ใช้อย่างที่ทางพราหมณ์ปฏิบัติกันมา ดังที่กล่าวข้างต้นแต่ใช้เครื่องบูชาสักการะเช่นดอกไม้ธูปเทียนหรืออาหารผ้านุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยาแก้ไขซึ่งเป็น ปัจจัยบริขารมาถวายเพื่อให้ได้ บริโภคใช้สอยดำรงชีวิตและพระพุทธเจ้าไม่ตรัสสรรเสริญการบูชาแบบ บูชาไฟแบบนำเอาสัตว์เดรัจฉานบ้างมนุษย์บ้างมาเผาไฟบูชาดังที่พวกพราหมณ์ปฏิบัติกันมาแล้วถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่มีประโยชน์ และเป็นบาปเป็นอกุศลเพราะเมื่อเป็นปาณาติบาตก็ย่อมเป็นการปฏิบัติผิดศีลทางพระพุทธศาสนาทางนั้นจึงปรับปรุงการบูชามาในทางที่ เป็นประโยชน์เปลี่ยนแปลงวิธีบูชา มาในทางที่เป็นประโยชน์และเครื่องบูชาสักการะนั้นก็ยังใช้ดอกไม้ใช้เทียนซึ่งก็เป็นไฟเหมือนกันใช้ธูป ก็เป็นการจุด ให้เป็นไฟเหมือนกันจุดเทียนก็ให้เกิดแสงสว่าง จุดธูปก็เพื่อให้มีกลิ่นหอมดอกไม้ ก็เป็นสิ่งที่ให้กลิ่นหอมหรือให้ความงดงามเพราะฉะนั้น จึงเป็นเครื่องสักการะบูชาที่ทางพุทธศาสนาก็ใช้อยู่ พระพุทธเจ้า ก็ไม่ทรงคัดค้านและเมื่อบูชาได้มีจิตศรัทธาประสาทะก็ตรัสสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันเกิดจากศรัทธาประสาทะนั้นและสิ่งที่บูชานอกจากนั้นเช่นอาหาร ผ้านุ่งห่มเป็นต้น ก็เป็นสิ่งที่ ควรแก่สมณะบริโภคด้วยความสันโดษมักน้อยพอ ดำรงชีวิตอยู่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นไม่ให้มีการสะสมและยังได้มีกำหนดว่าผู้ที่จะพึงรับบูชานั้นพึงเป็นอาหุเนยะที่แปลว่าผู้ควรซึ่งการ ให้หรือการบูชาโดยเอื้อเฟื้อหรือเป็นผู้ควรนำมาบูชาอันคำว่าเป็นผู้ควร หรือเป็นผู้สมควรหรือเป็นผู้สมควรนี้เมื่อพิจารณา ตามพระสังฆคุณที่แสดงมาโดยลำดับก็ได้แก่หมู่แห่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมแล้วเป็นผู้ปฏิบัติ ชอบยิ่งแล้วดังที่แสดงมาเมื่อกล่าวเป็นกลางๆท่านผู้ที่ปฏิบัติ ดังนี้จึงเป็นอาหุเนยะผู้ควรนำมาบูชาหรือผู้ควรบูชาทั้งบุคคลผู้ที่นำมาบูชานั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสรรเสริญว่าเป็นทายก ผู้ให้ หรือทายิกาผู้ให้ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ผู้เป็นคือเป็นผู้ที่มีศีลและสิ่งที่นำมาบูชานั้นจะเป็นเครื่อง สักการะ ดอกไม้ธูปเทียนหรือเป็น วัตถุ เช่นอาหารผ้านุ่งห่มเป็นต้นก็เป็นสิ่งที่ได้มาโดยชอบเมื่อเป็นดังนี้จึงจะได้กุศลได้บุญ ที่สูงและผู้รับนั้นเล่า ซึ่งเป็นปฏิกาหกคือผู้รับ เมื่อเป็นอาหุเนยะคือเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นต้นดังแสดงในสังฆคุณจึงจะเป็นผู้ที่ควรรับของที่เขานำมาบูชาเพราะจะทำให้การบูชาของเขานั้นบังเกิดผลแก่ผู้บูชาพระพุทธเจ้าเองก็ทรงเป็นอาหุเนยะ ผู้ควรนำมาบูชา เพราะเป็นผู้ที่มีพระคุณอันอุดมนำให้การบูชาของผู้บูชา บังเกิดผล เป็นบุญเป็นกุศลและ หมู่แห่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นอริยบุคคลก็เช่นเดียวกันตรัสว่าเป็นอาหุเนยะดังที่แสดงไว้ในพระสังฆคุณบทนี้เพราะทำให้ผู้บูชานั้น ได้รับผลเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงเพราะฉะนั้น จึงเข้าในหลักของการให้ ว่าการให้ที่จะมีผลเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงนั้นผู้ให้ก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้รับก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ และสิ่งของที่ให้นั้น ก็เป็นสิ่งของที่ได้มาโดยบริสุทธิ์เมื่อบริสุทธิ์ดังนี้ย่อมจะให้เกิดผลเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงและพระพุทธเจ้า ก็ยังได้ตรัส ยกย่องมารดาบิดาว่าเรียกว่าเป็นพรหม เป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุเนยะคือผู้ควรมาบูชา ผู้ควรนำมาบูชา ผู้ควรบูชาโดยเอื้อเฟื้อ ผู้ควรให้โดยเอื้อเฟื้อเป็นผู้อนุเคราะห์ประชา คือบุตรที่เกิดมา ดังนี้และ ยังได้ตรัสถึงธรรมะที่ทำให้บุคคลเป็นอาหุเนยะไว้ในที่อื่นอีกดังเช่นที่ตรัสไว้ ว่าภิกษุเห็นรูปด้วยจักษุคือตาได้ยินเสียง ด้วยโสตะคือหูทราบกลิ่นด้วยจมูกทราบรสด้วยลิ้น ทราบสิ่ง ถูกต้อง ด้วยกาย รู้คิด ธรรมะคือเรื่องราวด้วยมโนคือใจก็ไม่ยินดี ไม่ยินร้ายมีใจเป็นอุเบกขาคือมัธยัสถ์เป็นกลางมีสติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ ดังนี้ผู้ปฏิบัติดังนี้ชื่อว่าเป็นอาหุนยะ ผู้ควรบูชาหรือเป็นผู้ที่ควรนำมาบูชาพิจารณาดู หลักธรรมตามที่ตรัสสอนเอาไว้นี้ก็จะเห็นได้ว่าเพราะท่านผู้ที่ชื่อว่าควรนำมาบูชานั้นย่อมเป็นผู้ที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมีใจมัธยัสถ์เป็นกลางมีสติสัมปชัญญะอยู่ ในสิ่งทั้งหลายที่เขานำมาบูชา นำมาให้ด้วยความเคารพจะเป็นสิ่งที่เลวก็ไม่ยินร้ายเป็นสิ่งที่ดี ก็ไม่ยินดี ตื่นเต้นคงมีใจเป็นอุเบกขาเสมอกัน มีสติมีสัมปชัญญะ ในการที่จะบริโภคใช้สอยและก็เมื่อเป็นผู้ที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ในสิ่งทั้งหลายที่ รับทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่ดังนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่มีโลภะ ในสิ่งเหล่านั้นไม่มีตัณหาอยู่ในสิ่งเหล่านั้นไม่มีโทสะโมหะอยู่ในสิ่งเหล่านั้นไม่มีความติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่ชื่อว่ามักน้อยสันโดษสิ่งทั้งหลายที่นำมาบูชานั้นไม่ทำให้ยินดีไม่ทำให้ยินร้าย ไม่ทำให้โลภโกรธหลงไม่ทำให้ เกิดตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ดังนี้จึงเป็นผู้ที่ ควรนำมาบูชาตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นจึงอาจ ทำความเข้าใจในคำว่าอาหุเนยะนี้ในทางปฏิบัติทางจิตใจได้อีก อย่างหนึ่งว่าคือความที่มาปฏิบัติมีอินทรียสังวรความสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจในรูป เสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะและสิ่งถูกต้องและธรรมะคือเรื่องราวทั้งหลายที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจไม่ยึดถือให้เกิดความยินดีความยินร้ายไหลเข้ามาสู่จิตใจมาเป็นอาสวะอยู่ในจิตใจบรรดารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมะคือเรื่องราวที่เข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะเมื่อยังพำนักอยู่ในที่อยู่อาศัยของตนเองเป็นสิ่งที่เข้ามา ให้ได้เห็นเข้ามาให้ได้ยิน เข้ามาให้ได้ทราบทางจมูกทางลิ้นทางกาย ให้คิดให้รู้ทางใจก็ไม่ยึดถือไม่ยินดีไม่ยินร้ายเป็นกิเลสเข้ามาสู่จิตใจการที่ปฏิบัติมีความสำรวมระวังอยู่ดังนี้ต่ออารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาสู่สำนักที่อาศัยอยู่เช่นอาศัยอยู่ในวัดนี้เองในกุฏินี้เอง ก็มีอารมณ์เหล่านี้เข้ามาและก็มีสติพร้อมทั้งปัญญา รักษาจิตใจรับ อารมณ์ที่เข้ามานี้ได้โดยไม่ยึดถือ ก็ให้เกิดความยินดีความยินร้ายเป็นกิเลสเข้ามาสู่ใจสิ่งเหล่านั้น ที่เข้ามานั้น ก็กลายเป็นเครื่องบูชาไม่เป็นโทษถ้าหากว่ายึดถือ ยินดียินร้ายเป็นกิเลสเข้ามาสู่ใจ สิ่งเหล่านั้น ก็เท่ากับว่า เครื่องประหัตประหารเป็นโทษดังมารที่มาประจนพระพุทธเจ้าถืออาวุธเข้ามา เพื่อจะทำร้าย พระพุทธเจ้า ทรงเสี่ยงพระบารมีชนะมารมารก็กลายเป็น ถือเครื่องสักการะบูชาพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ในการทางปฏิบัติทางจิตใจของผู้ปฏิบัติธรรมะทางบรรพชิตทางคฤหัสถ์จึงอยู่ที่การปฏิบัติในการที่จะรับอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามา ดังที่กล่าวนี้ เมื่ออารมณ์เข้ามา ยึด ยินดีบ้างยินร้ายบ้าง เป็นกิเลสเข้ามาบังเกิดเป็นตัณหาเป็นโลภโกรธหลงในจิตใจ อย่างนี้ อารมณ์ที่เข้ามานั้นก็เป็นมารเป็นอาวุธ เป็นสิ่งที่มันเข้ามาทำร้าย แต่ถ้าหากว่า อารมณ์ที่เข้ามานั่น ไม่ยึดถือ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมีอุเบกขาปล่อยวางได้ มีสติมีสัมปชัญญะคุมใจอยู่ อารมณ์ที่เข้ามานั้นก็กลายมาเป็นเครื่องบูชาเพราะฉะนั้น เมื่อปฏิบัติใจดังนี้ก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติใจไม่ให้เป็นอาหุเนยะถ้าหากว่า ยึดถือ เกิดยินดียินร้ายถ้าไม่ยึดถือ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายปล่อยวาง มีสติสัมปชัญญะก็เป็นการปฏิบัติตนให้เป็นอาหุเนยะและเมื่อเป็นอาหุเนยะแล้วก็สามารถรับอารมณ์ได้ที่เข้ามา มีคนก็เข้ามา ถึงในบ้านในที่อยู่อาศัย มาร้องด่าอยู่ ก็จะไม่โกรธตอบ แต่จะหาทางระงับ โดยวิธีสันติที่เรียบร้อยดังนี้เป็นต้นก็เป็นการปฏิบัติชื่อว่าเป็นอาหุเนยะได้เพราะฉะนั้นคำว่าอาหุเนยะนี้ จึงสามารถเป็นชื่อของผู้ที่ปฏิบัติธรรมะทั่วไป ในการที่หัดรับอารมณ์ที่เข้ามาด้วยจิตใจที่ ไม่ยึดถือไม่ยินดีไม่ยินร้าย ปล่อยวางได้ มีสติมีสัมปชัญญะ ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวด และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป